ก็เฮ้ยเหรอเป็นปีชงเหรอแต่คือเราก็คือเราไม่ได้เป็นคนแบบว่างมงายกับเรื่องดวงเรื่องอะไรอยู่แล้วไงครับก็ไม่ได้เป็นการไม่ได้ไปดูหรือว่าไปหาว่าตัวเองปีชงหรือเปล่าวันนี้อะไรเงี้ยแต่เพิ่งมาทราบพอทราบแล้วก็คือก็อยากไปทำบุญหรือว่าไปแก้เคล็ดอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนเชื่อไม่ได้งมงายแต่คือเชื่อไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรเราก็เชื่อในเรื่องดวงว่ามันจะ ไป
ร้อนหน่อยนะ
ดู ก็ดวงในเรื่องดวงดีมากครับ ก็ ใช่ครับดวงดีมากดวงในเรื่องการงานการเงินดีมากก็เขาให้เปิดไพ่อย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้มันพูดได้ไหมดูดวงมาก็เขาให้เปิดไพ่แล้วก็ถามว่า
เขาไม่อยู่ดู
จะประสบความสำเร็จไหมอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าเปิดมาไพ่ Sun ก็เป็นไพ่ที่ดี ก็ตกใจแล้วพี่ที่นั่งดูด้วยพี่มอสก็ร้องไห้ว่าเอ้ย
เปิดมันก็ไม่เห็น
ก็คือแบบลูกตาคอ
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
พี่โนโน่ก็อยู่ด้วยกันก็นั่งอึ้งหมอดูก็อึ้งแล้วก็ว่า
ไม่ต้องเปิดสวยกว่า
ใช่แล้วว่าถึงมันจะเป็นแค่ดวงแต่มันก็ทำให้เรามีกำลังใจ
มือหนึ่งถ่ายรูปมือหนึ่งถ่ายคลิป
ใช่ก็คือ ก็เราไม่รู้คือตามจริงนี่คือไม่เคยดูดวงมาแบบนั่นเป็นการดูครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เขาบอกว่าการดูครั้งแรกก็จะ ค่อนข้างแม่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เปิดได้ใบนั้นก็รู้สึกดีได้ใบนั้นก็ เออ ก็ ก็ดีใจครับก็มีกำลังใจ
เธอเขียวใช่ไหม
ไม่ได้ทักอะไรมากครับก็คือพบเวลาเท่าที่ดูนะก็คือแล้วก็มีครั้งอื่นที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงเข้ามาเป็นดวงดีหมดเลย ดวงเกี่ยวกับด้านงานครับด้านงานเป็นดวงดีหมดเลยก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมดวงมันรู้แต่ว่าทุกครั้งที่ทราบเกี่ยวกับเรื่องดวงเข้ามาก็คือ ทุกอย่าง ใช่ ก็เลยไม่ค่อยกังวลก็เลยถึงมารู้เมื่อกี้ก็เลยก็ตกใจเหมือนกันว่าเพิ่งรู้ว่าเป็นปีชง ความรักเราตอนที่ดูไม่ได้ดูเกี่ยวกับเรื่องความรัก
เตเอาเครื่องอัดเสียงมาไหม เราไปทำเป็นสื่อเร็ว
เขาก็ว่ามีนาลีก็
ไปเอาที่อัดเสียงมาปะไปเป็นสื่อเอามาไม่ใช่
เปิดไพ่ได้นาลีเลยไม่เกิดว่า แต่ก็ ก็ว่า เพราะว่า ดูมันก็คือ
เอ้ย นิดเดียว
พูดมาตั้งนานแล้วหรือว่ามีใครทักอะไรก็เคยแต่ไม่เคยเชื่อ
บ้าแล้ว
ก็เปิดไพ่เป็นไพ่ที่ไม่เชื่อแล้วก็เห็นด้วยเห็นด้วยมากๆที่ว่าคือนอกจากคอยดูแลเรา
เอาดิเตย เออเฮ้ย
แล้วเรื่องนี้
ก็จริงอ่ะบัตรอะไรก็ไม่มีให้เลยอ่ะรู้ได้ไงว่ากล้องก็ไม่มี
แต่เราไม่ได้แล้วยืนอยู่กลางขนาดนั้น
กล้องก็ไม่มี
ไม่คิดว่าจะแบบว่ามี คน น่าสนใจ ก็คือในแค่แบบ เราก็ไม่ได้เราคือถ้าเอาพูดตามมาตรฐานพูดตามจริงๆเหมือนกันตามเนื้อผ้าเราก็ไม่ได้แบบดีหรือว่าเราไม่ได้ดูดีหรือเราไม่ได้มีอะไรที่แบบดีกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันก็เป็นแบบดวงของเราอาจจะเป็นดวงของเราที่แบบ ที่ว่าก็ได้ที่ว่า
ได้ ให้ได้เป็นสื่อ
ว่าเรา
สัมภาษณ์นานมาก
อะไรนะครับ ตากแดดอะไรเงี้ยก็แบบพอกันเล็กๆน้อยๆว่า ก็อยากบอกก็พูดตามจริงเรื่องพวกนี้ก็พูดไปบ่อยแล้ว ก็ดีใจ ก็บอกว่าก็ ดีใจ ดีใจ ดีเขาเป็น ทุกอย่างเลยเรื่องเกี่ยวกับทั้งเรื่องการงานชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ยเขาดูแลหมดเลยเขาพยายามหาแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็อยากบอกว่าก็
เขาขอคืน
ใช่ไหมครับ
แล้วเรา จริง